วิธีอัปโหลดคลิปวิดีโอลง Facebook ให้ชัดแบบ HD นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของการอัปโหลดคลิปวิดีโอบน Facebook แล้วไม่ชัดภาพมันเบลอบอกเลยว่าคุณจะพลาดในการขายสินค้าหรือการนำเสนอตัวคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าคลิปไม่ชัดคนจะเลื่อนผ่านได้เร็วมากๆสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณลี่ก็มีวิธีการมาฝากทุกคนนะคะ สิ่งแรกที่คุณควรที่จะต้องดูเลย นั่นก็คือก่อนที่เราจะถ่ายถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายภาพ บางคนยังพลาดเรื่องเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็คือการเช็ดเลนส์กล้องนะคะ การเช็ดเลนส์ของเราให้มันสะอาดทำให้ภาพและคลิปวิดีโอของเราชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ และสิ่งต่อมานะคะก็คือการไปตั้งค่าในในกล้องมือถือของเราให้เป็นความชัดที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะคะ แต่บางคนถามว่าตั้งที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ไปเลยได้ไหม เพราะว่ามันจะชัดกว่า แต่ว่าวันนี้นะคะ ถ้าคุณจะเอาคลิปวิดีโอลง Facebook แล้วคุณตั้งที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แต่ว่าเวลาเราอัปโหลดลง Facebook แล้ว Facebook เขาจะลดความละเอียดของคลิปของเราให้เหลือแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้เอาคลิปไปใช้ที่อื่นต่อ คุณสามารถตั้งแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ ก็ได้ แต่ว่าวันนี้ถ้าคุณอยากจะอัพลง YouTube หรือเอาไปใช้ที่อื่นต่อให้มันคมชัดมาก คุณสามารถตั้งค่าให้มันชัดมากกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ ได้นั่นเองนะคะ แล้ว step ต่อมานะคะ เวลาอัปโหลดขึ้น Facebook หลายๆคนทำคลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอของเราเนี่ยจากที่ตอนถ่ายมาชัดแจ๋วมาก ดีมาก คุณภาพดีมาก แต่เวลาอัปโหลดมาเนี่ยภาพกลับเบลอ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีปัญหานี้นะคะ ก็คือในขณะที่เราอัปโหลดเนี่ยอินเทอร์เน็ตของเรามันไม่มากพอในการอัปโหลด มันจะทำให้ระหว่างอัปโหลดเนี่ยคลิปมันไม่ชัดนะคะ เวลาอัปโหลดเสร็จคลิปมันไม่ชัด ให้เราเช็คอินเทอร์เน็ตให้ดีๆ ถ้าสามารถมี Wi-Fi ที่ความเร็วมากๆได้ก็ดีเลยนะคะ และต่อมานะคะ สิ่งที่ควรที่จะพิจารณาก็คือการไปตั้งค่าใน Facebook ของเรานะคะ ให้มีความชัดที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะคะ แบบ HD สำหรับวิธีการเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly.
และเมื่อเราตั้งค่าแล้วแค่นั้นไม่พอนะคะ การที่เราอัปโหลดคลิปวิดีโอขึ้น ถ้าใครทำเพจนะคะ อยากจะอัพลงเพจของเราให้เราไปอัปโหลดที่ Creator Studio หรือเข้าไปที่ Business Suite นะคะ ในแอปอีกแอปหนึ่งชื่อว่า Business Suite แบบนี้นะคะ และวิธีการอัปโหลดที่ถูกต้องเราไปดูกันเลยนะคะ
Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, ooh, falling in with you. Not the only one doing me, you already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know? Something? You look into my eyes and felt a feeling.